สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Rei REAL ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่เพิ่งได้ 5 ดาวนะครับผม ก็คือในส่วนของ Aoidos นะครับ ซึ่ง art 5ดาวสวยมากเลยครับผม <laughs> กรอบเขานี่ทำค่อนข้างสวยเลย เรามาดู skill เขากันดีกว่านะครับ ว่ามันน่าเล่นขนาดไหนกัน ผมก็เพิ่งไปเวล100มานะครับผม แล้วก็จัด pool สำหรับเขามาด้วย ต่อมานะครับ เรามาดูกันที่โอกิก่อนเลยครับ ก็คือ CA เนี่ยจะยืดระยะเวลาของไฮ2 turn นะครับ ให้กับทั้งทีมครับ skill 1ของเขาครับ skill 1ของเขาก็คือจะ buff Hype ให้กับตัวเองครับ แล้วก็จะ buff ปลด cap ตามระดับของ Hype นะครับ ซึ่งจะเริ่มต้นที่ 5% ที่ Hype 0นะครับ แล้วก็ค่อยๆขึ้นทีละ 5% ครับ ไปเรื่อยๆ จนสุดที่ 25% ที่ Hype 4นะครับ ซึ่ง Hype เขาก็จะมี duration อยู่ที่ 3 turn นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเนี่ยในส่วนของถ้าเขามี Hype อยู่ที่ระดับ 4 เขาจะ buff Hype ให้กับทั้งทีมครับผม ต่อมาครับ เขาจะ boost multi ให้ตัวเองครับ ตามระดับของ Hype ครับ ซึ่ง boost multi ของเขานะครับ ก็ จะไปสูงสุดที่ 100% ที่ Hype 4 ครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ระหว่างนั้นก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่นอนนะครับ skill 3ครับ buff Hype ให้กับทั้งทีมครับ ซึ่ง Hype นี้จะ duration 2 turn นะครับ ก็ ปกติ2 turn แต่ว่า cooldown 6นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกะระยะเวลาใช้และยืดให้ทันเนาะโอเค ต่อมาครับ passive นะครับ ก็จะ boost จะ buff damage แถมครับ buff damage แถมให้กับทีมนะครับ ตามจำนวน ที่เขามี Hype อยู่ ก็ จะ ได้ดังนี้เลยครับ ก็คือเริ่มต้นที่ 5% ที่ Hype 1นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละ 5 ไปสุดที่ 20% ที่ Hype 4นะครับ ต่อมาครับ เขาจะ buff defense ของทีมนะครับ ตามจำนวนของ Hype ครับ อันนี้จะ 10% ต่อ1 Hype นะครับ ก็คือสุดที่ 40% นะครับ 10 20 30 40 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า แบบเยอะมากครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขามี Hype 4 ถ้าเกิดมี Hype 4อ่ะจะมี Dispel Cancel ด้วยครับ ซึ่ง Defense 20% ผมก็ว่าหรูแล้วนะ แต่ว่าข้อจำกัดคือต้อง เลี้ยง Hype ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะได้เป็น Hype 4 เล่นกันยาวๆไปอะไรอย่างนี้ครับ ต่อมาครับ อันนี้จะต้องไปอัพมานะครับ เป็น skill ดาว EMP ของเขานะครับ ก็คือเขาจะมีโอกาสได้รับ Hype เมื่อโจมตีปกติครับ มีโอกาสประมาณ 5% ครับผม เอาละครับ ก็จบกันไปกับการอธิบาย skill นะครับ เรามาดูการเล่นกันเลยดีกว่า ซึ่งผมจะลงกิมนีครับ ผมจะใช้ทีมนี้นะครับ แล้วก็ ภูก็อยู่ด้านข้างนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า work ไหมนะ <laughs> อ๋อผมเปิดโอกิเขาดีกว่าฮะจะได้ดูดีๆ
我に任せよ。真理の風。
ก่อนอื่นนะครับ ตามที่ผมคิดไว้นะ ผมจะ buff
こいつは食らいな。
Charge Bar ให้กับเขาครับ
こいつはとっておきだぜ。この距離なら外さねえ。どうだよっと。
แต่เท่าที่ดูผมก็ เปิด Mosh Pit เลยแล้วกัน ก็นี่ครับ
私に身を委ね。
buff ก่อนเลย อันนี้ก็ ไปเลยครับผม แล้วก็กด The Sun นะครับ
どうだどうだ。そこそこ。残酷な楽園に
<laughs> จริงๆผมน่าจะ ไม่น่ากัก skill 2เลยนะครับ ผมมั่นใจใน multi ตัวเองมากหรอไม่เป็นไรครับ
ナバルストライク。
เพราะว่ามีแกะมาเก็บเกะเสร็จแล้วครับ เราก็จะมายืด duration ของ Hype ต่อนะครับ อ๋อใกล้เข้า 90% แล้ว เดี๋ยวจะ โดนเลขข่าวแล้วครับ
残酷な楽園に
สุดยอดจริงครับ ดูอลังการดีเนาะว่าไหมครับเพื่อนๆ ครับ ปั๊มเกตกันมาต่อครับ เรื่อยๆไปเลยครับ
お前ら耳塞いでろ。ナバルストライク。
เราไม่ delay อะไรทั้งนั้นครับ เพราะว่าเราอยากจะรับ skill เขาเหลือเกิน ครับ เรายังเลี้ยง Hype ได้อย่างเรื่อยๆครับ ตอนนี้
残酷な楽園に
ก็เรื่องความเก่งยังไม่ชัวร์ครับ แต่ว่าเรื่องความสนุกเนี่ย ผมให้มาแล้วครับแบบ เล่นสนุกมากเลยนะตอนจริงๆ เนี่ยครับกับทีมนี้โอ้โหแบบ ผมว่าได้อะ
この距離なら外さねえ。そこ。ナバルストライク。
力が抑えきれん。この暗き目覚めこそ典型。後に身を
แล้วเขามีไฮ4ครับ แล้วเขาก็ buff ให้ ทีม เนาะเดี๋ยวผมต้องขอเติม debuff ก่อนนะครับ กำลัง ตื่นเต้นกับ skill เขาอยู่เลยครับแบบโอ้ย มันเล่นยังไงเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่เท่าที่อ่านดูแล้วก็เล่นไม่ยากครับ ก็ตามนี้เลยครับ
さあ、我が相手になるぞ。我に任せよ。真理の風、あまねく天
ผมขอเคาะเลยแล้วกันครับเพื่อความมันครับ ไปเลยครับ โอเคครับผม let's go ที่ผมใส่ตาช่างมานี่เพื่อความอลังการของ damage นะเพราะว่ากิมนีเขาไม่ได้ defense หนาครับ แต่ถ้าไปเล่นใน war นี่ ผมว่าเป็นดาบฟัมอีกเล่มหนึ่งก็คือดาบของ Twin Element นะครับ ดีกว่าเยอะเลย ยกเว้นว่า war จะไม่ค่อยเก่งนะครับกันนี้ก็อีกเรื่องเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันเอา แต่ผมว่าทีมเนี้ยสนุกครับผม จริงๆครับโอกิกันรัวๆเลย ไม่นะ จะมาลด มันตีได้ยังไงอ่ะ นั่นไง อย่ามาลดความมันของกีตาร์สิ ไม่ยอมหรอก เดี๋ยวผมขอเช็คระดับของไฮ turn ของไฮก่อนนะครับ นี่ครับ4 turn ครับ ไปแล้วครับ ยาวๆเลยครับงานนี้
残酷な楽園に。
เอาละครับ นี่ผมก็นุกๆไปเนาะ อยากจะดูเสียเวลาแต่จะได้ ก็เพลินๆไปนะครับ เฮ้ยเพชรมาพอดีอย่างนี้ เรามา ยาวๆกันเลยดีกว่าครับ
ナバルストライク。
สวยครับสวยครับ ต่อไปก็ ใช้ CA ได้อีกรอบแล้ว เราจะไม่ลดเพชรครับ เราจะรับทุกอย่าง มาครับ
この暗き目覚めこそ典型。
โอ้โหแค่ดูก็เพลินแล้วครับ จริงๆผมว่า
ナバルストライク。残酷な楽
金河神殿じゃ。
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะ เพราะว่าเล่นเป็นสายโอกิแล้วผมเปิดแอนิเมชันแบบนี้ แต่ว่า มันก็น่าจะได้อรรถรสนะครับ ผมคิดว่า เดี๋ยวดูสิครับ เวลาเขากดปุ๊บ โอเคครับ ไม่มีปัญหา turn ก็
真理の風、あまねく
จะเป็นแบบนั้น โอเค
我に任せよ。
ไปเลยครับ นี่เดี๋ยวต้องมาเล่นอะไรสนุกสนุกกันแล้วล่ะครับ งานนี้
参る。
debuff ไปก่อนเลย
ナバルストライク。残酷な楽園に
แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือ มาแต่ในการ buff แล้วก็การทำ damage อย่างเดียวเลยนะครับ แบบพวก debuff หรืออะไรพวกนี้เขาไม่มีเลยครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องพึ่งทีมสูงมากๆเลยครับ ในการเล่นเขา
風穴開けてやるぜ。こいつを食らいな。
นี่เลยครับ
この距離なら外さねえ。どうだよっと。
คอกีตาร์ครับผม re skill ครับ มาใช้แบบสนุกสนุกครับผม โอเค นี่ผมไม่ลืม skill ไหนใช่ไหม <laughs> เริ่มสับสนเริ่มสับสน โอเคครับ ไปเลยครับ
ナバルストライク。残酷な楽園に
เน้นเล่นสนุกครับ จริงๆ ผมว่า
我が右腕が戒めより解放されし時、
ก็มาติครับ <laughs> เนี่ยแหละครับเหตุผลที่ใส่พินโหได้ใช้ทั้งในการ reduce ได้ใช้ทุกอย่างนะครับ เอาจริงๆ
こいつを食らいな。この距離なら外さねえ。よっ、そこよ、こいつはとっておきだ。
真理の風、あまねく天を打つ。
โอเคครับ
ナバルストライク。
金河神殿じゃ。
มาเลยครับมาเลย
ほらほら、こっちだこっち。
ก็แล้วเราก็ไม่ต้องไปกดซ้ำด้วยนะครับ skill 2เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ skill 2ไอ้ hype เนี่ยคือแบบ hype อยู่กันยาวๆเลยครับ skill 1กับ skill 3ตอนนี้คือแบบทรงได้แล้วก็ ยาวๆไปครับดูสิครับ
お前ら耳塞いでろ。
คือแบบแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะทำยังไง ก็น่าจะพอเดาออกแล้วครับมันก็จะวนแล้วครับงานนี้
金河神殿じゃ。
กดไปก่อนครับ
君の血の色。
我に任せよ。
คอกีตาร์ครับผม ลีครับผม เป็นไงครับโอ้โหแค่คิดก็สนุกแล้วใช่ไหมครับ <laughs> หรือว่ามีผมตื่นเต้นไปคนเดียวว่ะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมว่าสนุกมากจริงๆผมชอบมากเลยอะ
ナバルストライク。
มันแบบเพลินมากเลยครับ เรียกได้ว่า นี่มาเพื่อแกล้งกินนีชัดๆขอบคุณครับที่แจกเกรดเพิ่ม
俺と世界を滅ぼさないか。こいつを食らいな。
ยืดให้ออกไปครับเอาแบบมันๆครับ
こいつはとっておきだ。
มันๆไป
この距離なら外さねえ。よっと。
เดี๋ยว buff damage แถมให้กับแกก่อน
あまねく天を打つ。
skill นี้หมดก็กดหน่อย multi ไม่ต้องครับเกรดเรามารัวๆไม่ต้องเยอะมากครับ ใส่ไปแบบพอประมาณ ซึ่งมี buff จากตัวละคร multi ก็แบบเยอะสุดๆอยู่แล้ว คือของดีครับจริงๆ
さあ、我が相手になるぞ。
แล้วทีนี้นะครับเห็นไหมครับว่าใกล้ละอีกนิดนึง ไปเก็บไปก่อน
終焉の風が
เรียบร้อยครับแล้วคราวหน้าผมก็จะเคาะกีตาร์ต่อครับ spoil เลยครับงานนี้ว่าผมจะทำอะไร
ナバルストライク。残酷な楽園に。
ตั้งแต่ทำมานะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ดูเพลินที่สุดแล้วครับเพราะมันจังหวะมันไปเรื่อยๆเรียบๆเนียนๆไปเลยครับผม เล่นไปแบบเพลินๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เห็นไหมครับ คอกีตาร์ครับผม
ナバルストライク。残酷な楽園に物。
金河神殿じゃ。
มาครับมาดูนี่กันก่อน
開けてやるぜ。
เห็นนี่ไหมครับไฮสี่9 turn ครับผมโอ้แบบ เวอร์มากเลยครับจริงๆ <laughs> สุดยอดเลยครับผมเป็นแบบอะไรที่แบบโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรแบบนี้ เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิว Aoidos ครับเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับตัวนี้แต่ว่าก็ต้องพึ่งทีมหน่อยนึงเนาะก็อย่างที่ผมบอกว่าเขาไม่มี debuff หรือ การแบบฟื้นฟูการรักษาอะไรให้กับเพื่อนเขาเป็นตัว buff เพื่อทำ damage อย่างเดียวเลยครับเราก็จะต้องจัด comp ให้เหมาะสมกับเขาหน่อยนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวไปเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยๆกันแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ